อากาศยามเช้า กับไอเย็นของสายฝนใต้ร่มป่าไผ่ Seventh Heaven เชิญคุณร่วม Tamarind Village Walk ซึมซับกับประวัติศาสตร์ รอบถนนราชดำเนินเชียงใหม่ อายุกว่า เจ็ดร้อย ปีครับ คุณโอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณก้อง
แหมอากาศยามเช้าเชียงใหม่นี่อากาศสดชื่นจริงครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณก้องไปทำบุญที่วัดนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเดี๋ยวเราจะเดินผ่านซุ้มไผ่ของแทมมารีน
ครับ
แล้วก็เดินไปที่ถนนราชดำเนินนะคะ
ครับ
ก็จะผ่านบ้านล้านนาเก่าแล้วก็ไปที่วัดพันเตากันค่ะ
อันนี้คือปิ่นโตของผม
ใช่ค่ะปิ่นโตนี่ก็มีอาหารพื้นเมืองที่เราจะนำไปถวายพระนะคะ
ครับ
แล้วก็มีดอกไม้ค่ะ อันนี้คือดอกพุธนะคะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเป็นทางเหนือก็จะเรียกว่าดอกเกตถวาค่ะ ผู้หญิงเหนือชอบเอามาไว้ตรงผมมวยค่ะกลิ่นจะหอมมากค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไปวัดวันนี้เราดมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปถวายพระก่อน
ผมช่วยถืออันนี้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
และบ้านหลังนี้คือ
ตอนนี้คือคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ค่ะก็คือคุ้มนี่ก็คือเหมือนกับเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายเหนือนะคะ
ครับ
ก็เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาซึ่งเหลือไม่มากแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะหายากแล้วก็คือมันเปลี่ยนไป แต่ว่ายังบางในเชียงใหม่ค่ะ ก็ยังคงเสน่ห์ของคุ้มไว้อยู่อะค่ะ
ก็ได้เห็นความงดงามของอารยธรรมล้านนาที่สืบสานมากว่าหลายร้อยปี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปวัดกันต่อนะคะ วัดพันเตาที่เราจะไปอยู่ด้านหลังค่ะ
ได้ครับ อ๋อจากตรงนี้ก็เห็นวัดพันเตาด้วยเลย ประวัติวัดพันเตานี่เป็นยังไงนะครับ
ประวัติวัดพันเตาก็คือวัดพันเตานี่เดิมเป็นเตาหลอมพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปในเมืองล้านนานี่จะต้องมาหลอมที่วัดพันเตาอะค่ะ วัดพันเตาเป็นส่วนหนึ่งของวัดเจดีย์หลวงมาก่อน จน เจ้าผู้ครองนครองค์ที่เจ็ดของเชียงใหม่ค่ะ ชื่อเจ้าอินทวิชยานนท์
ครับ
ท่านได้บริจาคหอคำค่ะ หอคำนี่เป็นคุ้มเก่าของ เจ้าผู้ครองนครองค์ที่ห้าของเชียงใหม่ เป็นศิลปะทางล้านนาโดยแท้เลยนะคะก็เหลืออยู่ที่เดียวที่ท่านบริจาคเพื่อสร้างเป็นวัด
ครับ ที่เดียวในเชียงใหม่
ในเชียงใหม่ค่ะ
ครับ ไม่ทราบว่าอายุประมาณกี่ปีนะครับ
อายุประมาณกว่าหกร้อยปีค่ะ
หกร้อยปี โอ้โห
ใช่ค่ะ
ยังคงความงดงามขนาดนี้สมบูรณ์แบบมากๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ภายในจะประดิษฐานพระเจ้าปันเต้าค่ะ ทีนี้ก่อนภาษาลงมาเป็นพันเตา อาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยความที่ว่าวัดมีเตาหลอมพระพุทธรูปด้วย
อ๋อ
ค่ะคุณก้องดูสิคะนี่คือซุ้มประตูโขงนะคะศิลปะล้านนาสวยงามไหมคะ
ครับ อันนี้หกร้อยปีเหรอครับ
ใช่ค่ะกว่าหกร้อยปีก็ดูศิลปะปูนปั้นนะคะ
ครับ
ก็มีทั้งรูปราหูรูปสัตว์ต่างๆในพระพุทธศาสนาเราอะค่ะ
ครับผม
สวยมากค่ะก็มีแค่ไม่กี่ที่นะคะในล้านนาตอนนี้เหลือที่วัดเจดีย์หลวง
ครับ
แล้วก็ในเชียงใหม่ก็จะเห็นใกล้ๆสุดก็คือวัดพันเตาที่เรามานี่แหละค่ะ
ครับ ทรงเรียนแบบนี้ก็คือแบบชเวดากองที่ประเทศพม่า
ใช่ค่ะก็เจดีย์นี้จะสำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะ
ครับ
ปีม้าค่ะก็มาไหว้ที่เจดีย์นี้ได้เพราะว่าคนไทยถ้าเกิดปีมะเมียก็ต้องไปไหว้ที่ชเวดากองมันที่พม่ามันค่อนข้างจะไกลก็มาที่วัดพันเตาได้ค่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ตรงนู้นก็จะเป็นพระพุทธรูปใต้ต้นโพนะคะถ้าเป็นคืนที่เป็นวันพระใหญ่อย่างเช่นวันวิสาขบูชาก็พระของวัดนี้ค่ะเขาก็จะมาถวายเทียนประมาณประมาณเกือบพันนะคะถวายเทียนใส่ในกะลามะพร้าวแล้วก็เอาลอยน้ำนะคะสวยมากนักท่องเที่ยวชอบมาดูกันตอนกลางคืนนะคะ
ครับ ครับ เพราะตามความเชื่อทางศาสนา
ก็เหมือนกับว่าวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะก็เป็นเครื่องบูชาถวายแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราค่ะ
ครับ บูชาด้วยไฟแล้วก็บูชาด้วยธง
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าพบกับ Tamarind Courtyard และ Tamarind Suite ห้องพักที่จะทำให้คุณและคนพิเศษของคุณ หลงรักสายฝนใต้ต้นมะขามไปอีกนานแสนนาน